ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบมีอะไรแปลกๆมาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ อัปเดต patch ใหม่ทีไรต้องมีเรื่องให้สนุกอยู่ทุกทีเลย ทุกคนดูนี่นะ ใบลงไปเล่นเกม เสร็จแล้วก็ไปตั้งไอ้เครื่องดีดเนี่ย แล้วเสร็จแล้วใบก็จะดีดลงไปในน้ำ แล้วไปดูกันสิว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนดู ใบวิ่งในน้ำได้ ดูดิ โคตรเจ๋งเลยอะไม่ต้องว่ายกันแล้วน้ำอะวิ่งแทน <laughs> สงสัยตรงนี้น้ำตื้นก็เลยวิ่งได้ค่ะ แต่มันเจ๋งอะทุกคน ดูดิ วิ่งได้เฉยเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าบั๊กอะไรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใบเนี่ยได้แจ้งทีมงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมีการแก้เร็วๆนี้ แต่ทุกคนมันทำไม่ได้กับทุกสระน้ำนะ ใบลองไปทำกับสระน้ำตรงอื่นแล้วอะมันไม่ได้นะทุกคน มันเป็นตรงนี้ที่เดียวอะ <laughs> หรือว่าของคนอื่นได้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับใบไม่ได้เลย สงสัยที่อื่นจะน้ำลึกกว่า <laughs> หรือถ้ามันวิ่งในน้ำแบบนี้ได้จริง ๆ ก็ดีสิ หรือว่าทุกคนคิดว่าไงกันคะ โอ๊ยแล้วตอนนี้เผลอขึ้นไปบนฝั่งอะพอกลับลงมานั่นมันไม่วิ่งให้ใบแล้วอะ <laughs> ไงเอาเป็นว่าบั๊กนี้โคตรเจ๋งเลย เอาไปเลยสิบสิบค่ะ